สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สาวเจ้ย ก็สิมาหดผักเนาะค่ะเนาะมาเก็บผักไปแจ่ว ตอนนี้ก็สี่โมงเกือบห้าโมงแล้วค่ะ เด้อค่ะพี่น้องมาเก็บผักไปแจ่วเด้อค่ะเด้อ ซอยสาวเจ้ย หาบน้ำหดผักแหน่ เฮ้ย ขุมทรัพย์ เราต้องเก็บไปใส่ผัก เสียงแมงวัน เมื่อวานยังแซะแซะอยู่ แซะแซะมันเข้มข้น มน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  โอ้จุจุจีอันนี้ เอาไปพรวนดิน เออ บางคนก็สิยะแยง เห็นตัวสัตว์ประหลาดไปด้วย ไปใส่ผัก อืมมันนั่งหยัง เพื่อนที่ซื่อสัตย์ มนหาแรกมาเด้อมนมน มา มนมนมน มนมา โอ้ย ถ้ามือนตกสา เปียกเบิดพี่น้อง เปียกดากเบิด ถ้ามือนปกตกสา ประมาณหกหาบ เจ็ดหาบ เดี๋ยว สิหาให้แล้วหดให้แล้วก่อนมันสิค่ำ คันถ่ายคลิปไปนำ นี่ สิหาสิหาแล้วค่ะ สิ ลม ทำบ่หดกะ ในต้นผัก แล้วมันงาม ทำเองก็ได้ ก็ได้เก็บกิน เก็บหอม อยู่ปัว อีกหามหนึ่ง โอ้ยอีกสองหาม เนื้อเขาตา แยบ กินเป็นก็ต้อง เฮ็ดเป็นเนาะค่ะน้องพี่น้อง ที่เจ็ด หามสุดท้าย เอาหนามากินนะ เออ ทำเลยพี่น้อง เผาเก็บผักเผาไปเฮือน ทำแล้ว มอน มอนก็มานอนเผาซื้อ ไม่ได้แต่ว่าป้าไปเฮือน เก็บผัก เก็บมะเขือเทศก่อน ผักแล้วแล้วผักซี่ ผักชีจีนผักอีตูดี มืดแล้วได้นี่พี่น้องค่ำแล้วบ่แม่นมืดดอก เขือขาวพวง มะเขือเทศ เก็บไปกินพะเหือนเดี๋ยวสาวเจ้ยสิเมื่อเหือนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ำแล้วมาเด้อมนไปเหือนเถอะ ออกมา เปิดเริ่มเอาหัวเอาข่วยเข้าคอกแล้ว เริ่มเอา ควายลงน้ำแล้วก็ ตอนเมื่อเหือน แล้ว ย่างไปหารถเฮาเดี๋ยวฝากปิดหัวปิดสวนไปเหือนก่อน จบคลิปมาหน้ามาหดผักไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ ว่าสิเก็บบักแข้งคือสิบ่ได้เก็บดอกค่ำแล้ว ตะเวนตกดินล่ะ หายมิดจด มนก็เมื่อยเมื่อย มา มันห่อนมามันก็บ่ค่อยกินข้าวเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้จะเป็นหยัง ยังเก็บภาพบรรยากาศอยู่